หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการจับข่าวลวงถึงเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์ แม้ว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เข้ามาแล้วถึงสองรายได้แก่ทางโดมินิกโซบอสไลและอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์แต่พวกเขาก็ยังคงมีความต้องการกำลังเสริมเข้ามาเพิ่มเติมในแดนกลางอีก ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าหนึ่งในนักเตะที่ทีมของเราให้ความสนใจอยู่ด้วยก็คือมาโกแวรัตติมิดฟิลด์เท้าช่างทองของทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเอง แม้มันจะมีการยืนยันออกมาว่าเขามีรายชื่ออยู่ในลิสต์ที่เราหมายตาอยู่ด้วยจริงแต่เขาก็ไม่ใช่เป้าหมายลำดับต้นๆที่เราจะไล่ล่าตัวมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์แต่อย่างใด ทว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามันก็มีรายงานข่าวจากทางเอลนาซิอองนาวสื่อจากประเทศสเปนที่พยายามจะโหมกระแสข่าวขึ้นมาว่าวารัตติได้ตอบรับข้อเสนอจากทางลิเวอร์พูลของเราแล้วและเหลือเพียงรอให้สโมสรไปตกลงค่าตัวกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงให้ได้ พวกเขามีการกล่าวอ้างไปถึงขั้นที่ว่าตัวของดาวเตะวัย สามสิบ ปีเองได้ตอบรับการย้ายมาเป็นลูกทีมของเยอร์เกนคล็อปแล้วแต่ล่าสุดนั่นก็เป็นเพียงแค่เสียงลือเสียงเล่าอ้างที่ไม่ได้มีมูลความจริงใดๆมาทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดได้ออกมายืนยันว่าสโมสรที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทีมก็คืออัลฮีลาลจากประเทศซาอุดิอาระเบียต่างหาก ข่าวเจาะลึกมาโกแวรัตติจะไปอัลฮีลาลดีลอยู่ในขั้นตอนที่มีความคืบหน้าไปมากแล้วโลมาโนทวีต ในตอนนี้สโมสรจากซาอุดิอาระเบียกำลังปิดข้อตกลงกับทางเปแอสเชสำหรับมิดฟิลด์ชาวอิตาเลียน ข้อเสนอสัญญาสามปีได้ถูกเสนอให้กับแวรัตติแล้วเอกสารต่างๆก็ถูกเตรียมเอาไว้พร้อมและจะมีการเช็คกันในไม่ช้านี้ Here we go ในเร็วๆนี้หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของคนที่เตรียมอำลาทีมของเราไปในอนาคตอันใกล้อย่างทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันมิดฟิลด์กัปตันทีมกันบ้าง เมื่อเขาบรรลุข้อตกลงในการย้ายไปร่วมทีมอัลเอตติฟาสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียได้แล้ว และเจ้าตัวก็ได้ปล่อยคลิปวิดีโอเพื่อเป็นการล่ำลาแฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา หลังอยู่ค้าแข้งกับทีมของเรามายาวนานถึง สิบสอง ปี ซึ่งเป็นการคอนเฟิร์มแบบไกลๆแล้วว่าดีลการย้ายทีมของเขาได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว ล่าสุดคลินตัน มอริสัน อดีตเพื่อนร่วมทีมของเฮนเดอร์สัน สมัยที่ทั้งคู่ลงเล่นให้กับทางโคเวนทรีซิตี้ก็ออกมาปกป้องเพื่อนเก่ารายนี้ถึงการตัดสินใจย้ายไปตะวันออกกลางดังกล่าว ผมรู้สึกประหลาดใจนะ เพราะผมคิดว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป มอริสันกล่าว มันมีการพูดถึงตัวเงินที่เขาจะได้รับและเมื่อคุณดูอายุอานามของเขามาประกอบกัน คุณก็จะเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงเลือกไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบีย มันจะเป็นตัวเงินที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวของเขาได้เลยนะ อีกทั้งเขายังจะได้ทำงานร่วมกับทางสตีเฟนเจอราร์ด พวกเขามีโปรเจกต์ที่น่าสนใจ และเขาก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นั้น เจอราร์ดกำลังสร้างทีมขึ้นมา และเขาก็อยากได้เฮนเดอร์สันไปเป็นส่วนหนึ่งในนั้น แน่นอนว่าการที่เขาเลือกย้ายไปเล่นที่นั่นก็เป็นเพราะเรื่องของตัวเงิน แต่ผมไม่คิดว่ามันจะส่งผลกระทบอันใดต่อชื่อเสียงของเขาหรอกนะ ผมรู้จักเขาเป็นการส่วนตัว เราเคยลงเล่นร่วมกันมาสมัยอยู่กับทางโคเวนทรีซิตี้ แต่ในมุมมองของผมแล้ว การที่ทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่นั่น มันจะไม่ได้สร้างความเสียหายอันใดให้กับภาพลักษณ์ของเขา ไหนๆก็พูดถึงนักเตะที่กำลังจะย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้เรามาดูคนที่มีโอกาสจะตบเท้าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในอนาคตอันใกล้กันบ้างดีกว่า นั่นก็คือในรายของโรเมโอ ราเวีย มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน เมื่อเดวิดออนสตีน นักข่าวระดับ tier หนึ่ง เจ้าของฉายาเทพเดวิด จากทาง The Athletic ได้ออกมาทวีตข้อความยืนยันเช้านี้ว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งที่สองในการเซ็นสัญญากับเขา และมันก็มีโอกาสสูงมากที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวนักเตะมาครอบครองเสียที ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันเองก็เตรียมตัวสำหรับการย้ายทีมของดาวเตะวัย สิบเก้า ปีรายนี้เอาไว้แล้วอีกด้วย หลังพวกเขาจัดการเซ็นสัญญากับตัวตายตัวแทนมารอเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว เรื่องดังกล่าวได้รับการเปิดเผยออกมาโดยมาร์ควัตนักข่าวสายเซาท์แฮมป์ตันที่ได้ออกมายืนยันเลยว่าทีมของเขาแทบจะยกธงขาวสำหรับการรั้งตัวราเวียเอาไว้ แฟนบอลส่วนใหญ่เกือบจะยอมรับอย่างสิ้นเชิงแล้วว่าจะต้องเสียโรเมโอราเวียออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะ วัตกล่าว แต่มันก็มีความมั่นใจด้วยเช่นเดียวกันว่าสโมสรจะได้รับเงินค่าตัวของเขาตามที่เราต้องการ เซาท์แฮมป์ตันได้ตีมูลค่าของราเวียเอาไว้ที่ราว ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือใกล้เคียงกับตัวเลขนั้นและพวกเขาก็มีการเซ็นสัญญากับทางเชียร์สคาวมาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในดีลที่มีมูลค่ารวมสูงสุดอาจจะไปแตะได้ที่ สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อเอาเขามาเป็นตัวตายตัวแทนโดยตรงของทางราเวียที่เซนต์แมรี่แล้วอีกด้วย มาพูดถึงทางโรเมโอราเวียกับความเป็นไปได้ในการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเรากันไปแล้วข่าวที่สี่ของวันนี้เรามาดูสิ่งที่ทางแฟนบอลจะสามารถคาดหวังจากนักเตะรายนี้กันบ้าง มาทางมาร์ควัตก็มีการเปิดเผยต่อไปถึงสิ่งที่ราเวียจะเข้ามาเติมเต็มให้กับแผงกองกลางของลิเวอร์พูลได้หากการย้ายทีมครั้งนี้รุ่ร่วงเป็นไปตามที่เราได้คาดหวังกันเอาไว้ เขาคือมิดฟิลด์ตัวรับที่ครองบอลได้อย่างชิวๆมากๆวัตกล่าว โรเมโอราเวียเป็นมิดฟิลด์ตัวรับในแบบสมัยใหม่เขามีความสามารถในการป้องกันการเล่นเกม pressing ของคู่แข่งได้ เขาเป็นคนที่ครองบอลขึ้นหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆด้วยนอกจากนี้เขายังมีความสามารถในการเอาตัวรอดยามต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและอยู่ในพื้นที่คับขัน เขาผ่านฤดูกาลที่ยากลำบากร่วมกับทางเซาท์แฮมป์ตันมาแต่ราเวียเป็นคนที่มีความโดดเด่นมากๆซึ่งหาได้ยากในทีมบางทีการที่คนรอบตัวเขาทำผลงานได้อย่างย่ำแย่แบบเสมอต้นเสมอปลายมันก็เป็นการหนุนส่งให้เขาเก่งมากยิ่งขึ้นไปอีกนะ เขาแทบไม่ต้องจะใช้เวลาในการปรับตัวเลยและเขาก็เป็นนักเตะที่ผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าสามารถลงเล่นในเกมระดับสูงได้ เขาได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงไปเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วและพลาดการลงสนามไปทั้งสิ้นแปดเกมในช่วงเวลาดังกล่าวเซาท์แฮมป์ตันเก็บคะแนนรวมได้เพียงแค่ห้าคะแนนเท่านั้นนะ แต่ในช่วงห้าเกมแรกของการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บไปพวกเขาเก็บไปได้ถึงเจ็ดคะแนนและราเวียก็เป็นผู้ทำประตูชัยช่วยให้พวกเขาเอาชนะเชลซีที่เซนต์แมรี่สองประตูต่อหนึ่ง ผมคิดว่าการที่สโมสรต้องมาพึ่งพาเด็กหนุ่มอายุเพียงแค่สิบแปดปีในช่วงเวลานั้นทั้งๆที่เขายังไม่เคยผ่านการลงเล่นฟุตบอลกับทีมชุดใหญ่มาเลยแม้แต่ปีเดียวมันก็บ่งบอกอะไรได้ในตัวของมันเองได้แบบมากโขอยู่แล้ว เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้เมื่อสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลได้ประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการถึงการคว้าตัวฮาร์วีย์โอเว่นปากกหลังดาวรุ่งอนาคตไกลมาจากทางสโมสรหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ด้วยสนนราคาสุดถูกเพียงแค่ แปดแสน ปอนด์และทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะใหม่รายที่สามของทีมเราในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ที่ย้ายมาจากไบรตันด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์และโดมินิกโซบอสไลที่ย้ายมาจากอาร์เบ ไลป์ซิกด้วยสนนราคา หกสิบ ล้านปอนด์ตามลำดับ อันที่จริงแล้วนี่เป็นดีลที่สโมสรของเราตกลงกับทางวูฟได้ตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วแต่มันเพิ่งจะมีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการออกมาในตอนนี้ ทั้งนี้โอเว่นในวัยเพียงแค่ สิบสี่ ปีจะยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของสโมสรและจะไปเริ่มต้นบ่มเพาะฝีเท้ากับอะคาเดมี่ของทีมเรากับทีมชุดอายุไม่เกิน สิบหก ปีก่อน หลังการย้ายทีมดังกล่าวเสร็จสิ้นเจ้าตัวเองก็ออกมาโพสต์แสดงความดีใจผ่านหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาด้วย ผมมีความสุขอย่างยิ่งที่ได้เซ็นสัญญากับทางลิเวอร์พูลนะโอเว่นโพสต์ ผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เริ่มต้นกับพวกเขาขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ผมได้ก้าวมาอยู่ในจุดที่ผมยืนอยู่ในวันนี้ได้ อยากจะขอขอบคุณเป็นพิเศษไปยังสโมสรวูฟที่คอยสนับสนุนผมมาตลอดเส้นทางอาชีพ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ